สวัสดีค่ะไทยคอนเทนเนอร์รีวิววันนี้นะคะ จะพามาชมตัวตู้สำนักงานนะคะ ขนาด3 คูณ 6 เมตรค่ะ ตัวนี้นะคะ ความพิเศษคือสูงอยู่ที่ 3 เมตรด้วยกันค่ะ ภายนอกนะคะเป็นประตูบานสวิงนะคะ ที่ทำจากตัวโครงเหล็ก แล้วก็เป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะ ในส่วนของประตูค่ะด้านบนนะคะ ก็คือทำเป็นช่องกระจกแบบนี้เลยนะคะ เป็นบานสวิงเดี่ยวที่ดึงออกเปิดจากทางด้านนอกนะคะ เป็นสวิงออกมาแบบนี้นะคะ ค่ะด้านล่างค่ะบริเวณโครงเหล็กนะคะ ของเราใช้เหล็ก ไซส์ใหญ่พิเศษอยู่ที่4 คูณ 2นะคะ แล้วก็บริเวณนี้ค่ะจะใช้เป็นผนังฉนวนกันความร้อนนะคะ ในการติดเป็นตัวในส่วนของประตูนะคะ ด้านบนค่ะทำเป็นช่องกระจกสวยงามค่ะ ตัวตู้นี้นะคะจะสูงกว่ามาตรฐานเรานะคะ แล้วก็ทำข้างบนเป็นแบบแฟลตค่ะ ลูกค้าก็คือจะไปทำแล้วก็ไป มีโซนในสำหรับสำนักงานของเขานะคะ ในส่วนของหน้าต่างค่ะ อันนี้จะเป็นหน้าต่างบาน fix ทั้งหมด 3 บานด้วยกันนะคะ เป็นหน้าต่างบาน fix ไซส์ตัดสั่งทำพิเศษนะคะ อยู่ที่1.80 เมตรคูณ1เมตรค่ะ ไซส์ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ด้านนอกที่เราเห็นมุมซ้ายบนนะคะ ก็คือตัวนี้จะเป็นตัว power plug ค่ะ ที่สำหรับเป็น main ไฟเข้านะคะ ในส่วนของไฟฟ้าทั้งระบบนะคะ ลูกค้าสามารถเสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ เป็นบริเวณหน้าต่างด้านหลังนะคะ ในส่วนของคอมแอร์ค่ะ ตัวนี้ค่ะคือจะติดทางด้านหลังตู้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็มีช่องของตัว พัดลมระบายอากาศอยู่ด้านนี้นะคะ มาชมรอบๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปชมข้างในกัน ตัวนี้นะคะ ตู้ของเราทุกใบอะค่ะ ที่เป็นสำนักงานก็คือจะทำเป็นตัวหูด้านบนนะคะ ไว้สำหรับขนย้ายนะคะ สามารถใช้เคลื่อนที่ไปได้ตลอดเลย นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันในส่วนของข้างในกันนะคะ ในส่วนของประตูเราก็คือจะทำเป็นลูกบิดนะคะ พร้อมกุญแจทั้งหมด 3 ดอกด้วยกันนะคะ เปิดเข้ามาค่ะ ฟังก์ชันแรกนะคะ ลูกค้าจะกั้นเป็นไซส์1.50 เมตรนะคะ ลึก 3 เมตรค่ะ แล้วก็มีช่องระบายอากาศด้านบนเป็นตัวพัดลมดูดอากาศนะคะ เข้ามาภายในค่ะ ตัวนี้ก็คือสามารถเปิดปิดสวิตช์ไฟนะคะ บริเวณนี้ได้เลยนะคะ ตัวสวิตช์ไฟของเรานะคะ ก็คือจะเป็น 2 จุดด้วยกันนะคะ ตัวหนึ่งจะเป็นตัวไฟนะคะ และตัวหนึ่งเป็นพัดลมดูดอากาศนะคะ ตัวแรกนะคะคือเป็นไฟ ตัวที่2ก็คือเป็นตัวพัดลมดูดอากาศที่กำลังทำงานนะคะ สเปคตู้นี้ค่ะเป็นผนังฉนวนกันความร้อนนะคะหนา 2 นิ้วนะคะ สูง 3 เมตรตลอดทั้งผนัง รวมไปถึงโครงบนฝ้าด้วยนะคะ ตัวนี้จะใช้เหล็กไซส์ใหญ่นะคะ ขนาด 4x2 เพิ่มความแข็งแรงทนทานนะคะ ด้านล่างก็คือเป็นตัวโครงเหล็กที่เป็นไซส์พิเศษสานเป็นตารางนะคะ เป็นโครงเหล็กอัปเกรดเพิ่มความแน่นนะคะ จะเห็นได้ว่าเดินแล้วแน่นมากไม่มีเสียงเหมือนเดินบ้านเราเลยนะคะ ในส่วนของพื้นทั้งหมดค่ะ เราจะใช้เป็นพื้นกระเบื้องเซรามิกนะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีเทาค่ะ ตัวนี้นะคะก็คือถ้าลูกค้าอยากอัปเกรดทำเป็นแบบนี้ก็คือมีความคงทนถาวรค่ะ แล้วก็เปียกน้ำเช็ดน้ำได้นะคะ แล้วก็มีความสวยงามด้วยค่ะ นี่เป็นในส่วนของโซนแรกนะคะ ถัดเข้ามาค่ะ ก็เข้าไปในห้องนะคะ ลูกค้าคือจะให้กั้นห้องด้านในนะคะ ด้านในก็คือไซส์อยู่ที่5คูณ3เมตรค่ะ ในส่วนของประตูนะคะ จะทำคล้ายๆโซนด้านหน้านะคะ ก็คือจะเป็น ประตูนะคะ เป็นโครงเหล็กทั้งอันค่ะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็คือทำเป็นตัวกระจกนะคะ ใส่บานกระจกด้านบน ตรงกลางค่ะ ส่วนนี้นะคะ คือลูกค้าจะทำเป็นป้ายเนาะ ป้ายออฟฟิศของเขาก็เลยติดเป็นตัวโครงเหล็กทำสี ตัวฉากทำสีขาวนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นผนังฉนวนไอโซวอลเพื่อให้สีเดียวกับตัวผนังทั้งหมด ด้านล่างค่ะทำช่องระบายอากาศค่ะ ก็คือตีโครงเหล็กนะคะ แล้วก็ทำเป็นกิ่ว ไว้นะคะ เพื่อระบายอากาศ ประตูนี้ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ ตัวนี้ก็คือมีล็อกอีกชั้นหนึ่งเป็นลูกบิดประตูพร้อมกุญแจนะคะ เข้ามาด้านในค่ะ ความเย็นนะคะเขาเข้าจากด้านนอกด้านในเห็นหมดเดี๋ยวให้ดูภายในรอบๆก่อนนะคะ ภายในรอบๆอันนี้เป็นพื้นที่ขนาด5คูณ โทษทีค่ะ 4.5 คูณ 3 เมตรนะคะ เพดานสูง 3 เมตร ก็จะเห็นว่าสูงกว่าปกตินะคะ ภายในรอบๆนะคะ ตัวพื้นก็เป็นพื้นสเปคเดียวกับด้านนอกนะคะ เป็นตัวพื้นสเปคเซรามิก กระเบื้องเซรามิกเหมือนกันนะคะทั้งบาน ในส่วนของประตูค่ะ พอเปิดเข้ามาปุ๊บเราก็คือสามารถ เปิดปิดสวิตช์ไฟบริเวณนี้ได้เลย นะคะ ในส่วนของจุดติดตั้งเบรกเกอร์ค่ะ จุดติดตั้งเบรกเกอร์แล้วติดสูงหน่อยนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเบรกเกอร์ที่เป็นมาตรฐานมีมอกนะคะ ยี่ห้อ Power Max ค่ะ รับประกัน 5 ปีนะคะ ในส่วนของเบรกเกอร์ตัวเล็กนะคะ เป็นในส่วนของเบรกเกอร์แอร์นะคะ ตัวนี้นะคะสเปคคือหน้าต่างเนี่ยเขาอยากให้เหมือนแบบ ไม่พอดีผนังเนาะให้ยื่นออกมาให้ดูมีดีไซน์เพิ่มเติมขึ้นมานะคะ ตัวกระจกตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะติดฟิล์มกันความร้อนก่อนส่งค่ะ ในส่วนของจุดปลั๊กต่างๆนะคะ ตรงนี้ค่ะมีจุดปลั๊กทั้งหมด เป็น2ช่องเสียบนะคะ แล้วก็เป็น3รูค่ะ ตามมาตรฐานสเปคที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ ตัวจุดปลั๊กของเราค่ะ คือสามารถระบุได้ตามที่ลูกค้าต้องการได้ทั้งหมดนะคะ เราเดินไฟด้วยตัวท่อเดินสายไฟแบบสี่เหลี่ยมนะคะ เพิ่มความเรียบร้อยค่ะ ท่อเดินไฟของเราก็มีอายุการใช้งานนะคะ ลงแก๊ปพอดีค่ะ มีความเรียบร้อยเป็นของยี่ห้อ SCG นะคะ เกรดพรีเมียมมีรับประกันค่ะ ในส่วนของระบบไฟฟ้านะคะ ก็คือภายในห้องนี้จะเป็นฟลูออเรสเซนต์แบบยาวแบบประหยัดไฟนะคะ ทั้งหมด 2 หลอดด้วยกันมีรับประกันเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนถัดมาค่ะ ตัวพัดลมดูดอากาศอันนี้นะคะใช้ยี่ห้อเวกเตอร์ค่ะขนาด 8 นิ้วนะคะ รับประกัน 3 ปีนะคะ เปิดปิดได้ง่ายด้วยสวิตช์ไฟ ด้วยสวิตช์นะคะ ไม่ต้องดึงแบบเดิมๆนะคะอันนี้มีที่ไทยคอนเทนเนอร์เท่านั้นที่ทำฟังก์ชันนี้ไว้ให้ลูกค้าเปิดปิดได้สะดวกนะคะ พื้นนะคะก็คือจากการที่เราสานพื้นเนี่ยแน่นก็คือไม่มีสะดุดเลยค่ะ คือเรียบร้อยสวยงาม มาในส่วนของแอร์กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นแอร์ไฮเออร์นะคะ รับประกัน 5 ปีนะคะ ตัวนี้ลูกค้าติดเป็น 18,000 BTU นะคะ ก็คือเย็นแล้วก็ฉ่ำมากนะคะ เข้ากับไซส์ห้องเลยค่ะ ตอนนี้คือทุกใบเนี่ยโดยปกติเราจะมีโปรโมชั่นแถมแอร์นะคะ อยู่ที่แอร์ 12,000 BTU นะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้ 18,000 เนี่ย ก็เพิ่มส่วนต่างจาก 12,000 มาเป็น 18,000 กันได้นะคะ ใครสนใจบิวตู้นะคะ แบบ Make to Order แบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ของเรานะคะก็คือจะมีฝ่ายตั้งแต่ดูแลจุดเริ่มต้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง survey การออกแบบนะคะ ผลิตติดตั้งนะคะ แล้วก็มีการรับประกันหน้างานนะคะ แล้วก็มีการบริการดูแลหลังการขาย ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ